สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับเกม Storyteller เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก เรามาต่อบทที่ 10 กันเลยครับ ปฐมกาล ล่อลวง อ่ะแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ ล่อลวง อีฟปฏิเสธที่จะรับแอปเปิล อีฟ ก็ต้อง อันนี้ใช่ไหมก็ต้องเป็นอีฟ อ้าวเคี้ยวเลยปฏิเสธ ก็ต้องเป็นอดัม ก็เอาปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธกันเลยเหรอ อ๋อ อ๋อโอเคแล้วก็ ฮะ อันนี้เป็นลงโทษ อีฟปฏิเสธที่จะรับแอปเปิลนั่นก็แสดงว่า อีฟต้องมารู้ว่าอดัมกินอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทำไมผมไม่ชนะ อีฟปฏิเสธที่จะรับแอปเปิล อ๋อแล้วก็ ไปล่อลวง โอเค โอเคครับก็คือนะก็คือพระเจ้า ได้สร้างอดัมกับอีฟขึ้นมาแล้ววันหนึ่งอดัมเกิดหิวก็ได้ไปกินแอปเปิล จากต้นไม้ที่มีงูมาล่อลวง แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ลงทัณฑ์อดัมเนื่องจาก พระเจ้าบอกว่าห้ามไปกินแอปเปิลเพราะว่าแอปเปิลนั้นฉันคนปลูกฉันจะกิน แล้ว พออีฟจะโดนล่อลวงอีฟก็ปฏิเสธนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะตามที่ผมเล่า บทที่2ลงโทษ พระเจ้ามีความสุขกับทุกคน มีชุบชีวิตด้วยนะ แสดงว่าวันหนึ่ง พระเจ้าก็ได้บอกอาดัมกับอีฟว่า ห้ามไปกินแอปเปิลเด็ดขาด แต่อดัมก็ได้ไปแอบกินแล้วก็อีฟก็ได้ไปแอบกิน เหมือนกันและหลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ลงโทษอดัมและอีฟ และได้ชุบชีวิตทั้งสองคนมาไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด และมันก็ไม่ผ่าน อ๋อ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่นี่ครับว่าผมไปมั่วๆมาแล้วแบบ แล้วก็ได้เฉยเลยก็คือวันหนึ่งอีฟได้แอบไปกินแอปเปิลต้องห้ามของพระเจ้านะครับซึ่งพระเจ้ารู้เรื่องพระเจ้าก็ได้ลงโทษอีฟ โดยการฟ้าผ่าอดัมซึ่งเห็นอย่างนั้นก็เลยเกิดอาการกลัวนะครับ พอเจ้างู มาล่อลวงให้อดัมกินแอปเปิลอดัมก็ได้ปฏิเสธไป หลังจากนั้นพระเจ้าซึ่งได้ใจอ่อนแล้วก็ได้ชุบชีวิตอีฟขึ้นมาอีกครั้งแล้วอีฟ ก็ได้ไปปฏิเสธจากเจ้างูตัวเดิมที่ล่อลวงให้กินแอปเปิลแล้วหลังจากนั้น พระเจ้าอีฟ และอดัมก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะว่า อีฟและอดัมเชื่อในคำพูดของพระเจ้านะครับ 3สำนึกผิดอดัมมองดูคนรักตาย อดัมมองดูคนรักตายผมพอจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็คือ นั่นไงแล้วก็ นี่เลย วุ้ม เราเสร็จอันแรกแล้วครับแล้วก็ option เสริมก็คืออดัมมองดูคนรักตายเพราะตัวเขาเอง หมายถึงว่าเป็นเพราะอดัมที่ทำให้อีฟตายใช่ไหมโอเค งั้นตอนนี้ก็ต้องเป็นอดัมไปกินก่อน แล้ว <laughs> อดัมก็ ไปยื่นให้อีฟ แล้วตรงเนี้ยต้องไม่มีอีฟก่อน แล้วก็ต้อง ชุบชีวิตอดัมขึ้นมา แล้วก็ไปผ่า อย่างนี้เหมือนเดิม โอเคครับ เนื้อเรื่องตอนนี้โอเคนะง่ายๆก็คืออดัมและอีฟนะครับได้พบรักกันนะหลังจากนั้นวันหนึ่งอดัมก็ได้ ถูกล่อลวงให้ไปกินแอปเปิลต้องห้ามของพระเจ้านะครับแล้วก็ได้มาชวนอีฟให้ไปกินแอปเปิลนั้น แล้วซึ่งพระเจ้าได้รู้เรื่องของอดัมที่ได้ไปแอบกินแอปเปิลพระเจ้าก็ได้ลงโทษอดัม แล้วหลังจากเวลาผ่านไป พระเจ้าก็ได้ชุบชีวิตอดัมขึ้นมาแต่ พระเจ้าก็มารู้ตอนสุดท้ายว่า อีฟก็ได้แอบกินเหมือนกันก็ได้ลงโทษต่อนะครับนะ เป็นอย่างนี้แหละนะเป็นแบบที่ผมเล่า บทที่4แก้แค้น ฟิดริกแก้แค้นเหรอ เฟเดริกหรือเปล่าเฟเดริกแก้แค้น อีฟกับเฟเดริก แก้แค้นให้พระเจ้าเหรอ แก้แค้นพระเจ้าเลยเหรอ จริงจังวะเนี่ย มีปืนด้วยนะ โอเค เฮ้ย นั่นไงแล้วก็อดัมก็เอ้ยเฟเดริกก็ได้ จะไปยิงพระเจ้าจริงจังปะเนี่ยไปยิงพระเจ้า ฮะพระเจ้าโดนยิงได้ด้วยเหรอ ก็คือแบบว่าเฟเดริกและอีฟนะได้พบรักกันหลังจากนั้นอีฟก็ถูกล่อลวงให้ไปกินแอปเปิลต้องห้ามของพระเจ้านะพอพระเจ้ารู้เรื่องพระเจ้าก็ได้ลงโทษอีฟต่อหน้าเฟเดริก ที่แค้นก็ได้มาเอาปืนที่บ้านและหลังจากนั้นก็ไปปิดชีพพระเจ้า <laughs> เดี๋ยวนะ ขอดูใหม่อีกทีสิ <laughs> ตลกอ่ะ โอเคครับทุกคนบทที่10ก็จบไปแล้วนะครับก็สั้นๆไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อบทใหม่กันใน part หน้าครับผมแหมยังมีอีกเยอะเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ